โอ้สวยจังเลยค่ะ วันนี้แม่โรสพามาเดินเที่ยว เซ็งอยู่บ้านเฉยๆค่ะ แล้วพากันมาเดินเล่นค่ะ วันนี้เห็นไหมคะ สวยมากเลย อันนี้เขาเพิ่งสร้างใหม่ค่ะ City Perth จ้า ที่นี่คือ City Perth นะคะ มาเดินเล่นกันค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อยู่บ้านเลยเบื่อค่ะ นั้นบนเขาค่ะ คนก็เยอะนะคะ แต่ว่าอันนี้ตรงนี้ ถ่ายไม่ให้มีคน อันนี้คนเดินเขาเบื่อขึ้นไปทาง park ไม่ได้เลยอ่ะ ต้องขับรถมาตรงนี้ คนมันเยอะไปไม่ได้เลยอ่ะ แม่เจ้า ต้องห่างกันคนละ city ก่อนคนละหน่อยก่อน จ้าเห็นไหมคะเนี่ย โอ้ยคนเยอะมากเลย